ไตก้าไวติตี้ผู้กำกับ Thor Love and Thunder บอกทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับ Guardians of the Galaxy Volume สาม ของเจมส์กัน แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังครับ ไตก้าไวติตี้ผู้กำกับ Thor Love and Thunder เปิดเผยสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับ Guardians of the Galaxy สาม หลังจากสร้างธอร์ภาคที่ สี่ ควบคู่ไปกับคริส เฮมเวิร์ธ เทสซา ทอมสัน นาตาลี พอร์ตแมน และคริสเตนเบล ใน Thor Love and Thunder ได้นำเสนอการกลับมาของ Star-Lord และลูกเรือของเขา ในจักรวาล Marvel Cinematic Universe ซึ่งปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในซีรีส์ Avengers Endgame และใน Thor ภาค สี่ Peter Quill หรือ Star-Lord รวมไปถึง Drax Nebula Rocket และ Groot จะได้มีซีนในธอร์ภาคที่ สี่ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ซีน ซึ่งทีม Guardian ได้รับความนิยมอย่างมาก นับตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ ใน Guardians of the Galaxy ของเจมส์กัน พวกเขาไม่เพียงแต่เข้าร่วม เอ็ม ซี ยู นะครับ ในเส้นเรื่องหลักกับ Avengers Infinity War และ Avengers Endgame ภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องแรกของพวกเขาก็กลายเป็นที่ชื่นชอบ และสิ่งที่เด่นที่สุดนั่นก็คือ เพลงประกอบ และอารมณ์ของตัวละครที่แสนจะดูตลก ในตัวละครใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่มีบุคลิกเฉพาะตัว และวลีติดหู Star-Lord และทีมของเขากำลังจะมีภาคแยกอีกครั้ง นั่นก็คือ Guardians of the Galaxy Volume สาม และจะเป็นภาคที่ สาม ของซีรีส์ Guardians of the Galaxy แล้วนะครับ จากการกำกับของเจมส์กันจะมีแผนเข้าฉายในฤดูใบไม้ผลิในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนตัวเนื้อเรื่องนะครับสำหรับ Guardians of the Galaxy สาม หลังจากเขียนสคริปต์ทั้งหมดสำหรับตัวละครใน Thor Love and Thunder แล้วไตก้าไวติตี้ได้เปิดเผยสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับ Guardians of the Galaxy นั่นก็คือไม่มีเลยเลยครับ ในความเป็นจริงไตก้าไวติตี้เปิดเผยกับ Digital Spy ว่าเขาไม่เคยอ่านสคริปต์สำหรับภาพยนตร์ Guardians of the Galaxy ของเจมส์กันมาก่อนเลย และไม่เคยพูดคุยกับเจมส์กันเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ความจริงที่ว่าไตก้าไวติตี้ไม่ได้พูดคุยกับเจมส์กันนั้น ในเนื้อเรื่องของ Guardian อาจจะทำให้ผู้ติดตาม เอ็ม ซี ยู ตกตะลึง เมื่อพิจารณาถึงวันฉายแล้ว ดูเหมือนว่าบทบาทของ Guardian ใน Thor Love and Thunder จะเป็นฉากที่สมเหตุสมผลสำหรับภาพยนตร์เดี่ยวของพวกเขาเท่าที่ใครๆก็รู้นะครับ Guardians of the Galaxy Volume สาม ควรมีเนื้อเรื่องที่ต่อกันจาก Thor Love and Thunder ในไทม์ไลน์ตามลำดับเวลาของภาพยนตร์ เอ็ม ซี ยู มันจะเป็นผลสืบเนื่องเสมอมา ซึ่งหมายความว่ายกตัวอย่างเช่น เมื่อ Iron Man เสียชีวิตใน Endgame เขาจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ใน Spider-Man No Way Home หากไม่อ่านสคริปต์มันจะยากขึ้นสำหรับไวติตี้ที่จะหลีกเลี่ยงการสร้างช่องโหว่ที่อาจเกิดขึ้นหรือการกระโดดแปลกๆ จาก Thor Love and Thunder ไปยัง Guardians of the Galaxy Volume สาม นั่นเองครับ หวังว่า Guardians of the Galaxy ภาคที่ สาม จะปราศจากช่องโหว่แม้ว่าไตก้าไวติตี้จะไม่อ่านสคริปต์ของ Guardians of the Galaxy แต่หวังว่าเจมส์กันจะพูดคุยกับผู้กำกับเกี่ยวกับ Thor Love and Thunder มากพอแล้วและหลีกเลี่ยงความไม่ต่อเนื่องครั้งใหญ่ระหว่างภาพยนตร์ทั้งสอง การรักษาความต่อเนื่องใน เอ็ม ซี ยู ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความท้าทายสำหรับเจมส์กัน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าแฟนๆ เอ็ม ซี ยู ให้ความสำคัญกับความต่อเนื่องเป็นอย่างมาก ด้วย Thor Love and Thunder ที่ได้ฉายอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับ ผู้ชมจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Star-Lord และลูกทีมของเขา และนั่นหมายถึงเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ใน Guardians of the Galaxy Volume สาม อาจจะต้องมีเนื้อหาที่ต้องต่อเนื่องจาก Thor Love and Thunder ไม่มากก็น้อยครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราชาวแก่นหนัง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณแก่นหนังที่ทำให้เรามาเจอกัน สวัสดีครับ